สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวในสวนทุเรียนของเรานี่เห็นไหมลูกทุเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูได้ว่าลูกทุเรียนมันโตแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวสวนกันค่ะ วันนี้ดอกแตง นี่ออกเต็มเลย นี่กอแตงของเราค่ะ นี่แตงโม มันติดลูกแล้วทุกคนแต่ว่า ไม่รู้มันจะได้กินลูกหรือเปล่า เห็นมันติดมาหลายลูกแล้วแต่ว่ามัน หอยมันกินหมด บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม มีหลายลูกแล้วเนี่ย สับปะรดเราเมื่อคลิปที่แล้ว ลูกใหญ่แล้ว นี่ก็กอแตง กับฟักทอง ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูส้ม นี่ส้มเรา ดอกอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน ต้องไปถามแม่ไม่รู้ว่าดอกแดงหรือว่า ดอกอะไร เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูนะคะ เนี่ย มีดอกด้วย สวยจัง นี่ต้น เฮ้ยนู่นดอกหนึ่ง ต้น นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นู่นข้างในแดงๆเห็นไหมทุกคนแดงๆนู่นข้างใน ดอกหนึ่ง ดอกอะไรไม่รู้สวยจัง อันนี้ เราจะให้ดูสีเชือก สีเชือกนี้นะคะสีเหลืองนี่ก็คือรุ่นที่สอง ทุเรียนรุ่นสองนะคะ ไซส์ลูกมันจะต่างกัน ผูกไว้เพราะว่า มันไม่เท่ากันแต่ละรุ่นเนาะ จะได้รู้ ว่าอันไหนแก่ก่อนอันไหนแก่หลัง อันนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่จะเป็นเชือกสีแดง เชือกสีแดงนี่จะรุ่นแรก รุ่นแรกได้เก็บก่อน แก่ก่อน ว้าว อันนี้ก็รุ่นแรกเชือกสีแดง เงาะลวง
ช้างมัน
ว้าวดกจังเลย ทุกคนดูกล้วยน้ำว้าเราดิเครือเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ผักชายา ผักชายาของเรา ยอดไม่ค่อยใหญ่ เก็บบ่อย นี่กระดุมนี่กระดุม ทุเรียนพันกระดุม ทุกคนลูกเนี้ยแก่แล้วนะ เนี่ยอีกประมาณ 6-7 วันก็ตัดได้แล้ว เห็นไหม ดูหนามดิ หนามเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลแล้ว แล้วก็ ตาเริ่มห่าง ขั้ว อวบและแข็ง เดี๋ยวก็ตัดได้แล้วค่ะกระดุม เงาะโรงเรียน ป่าผักกูดของเราค่ะ ต้นสตอ ข้าว ต้นนี้ต้นชะมวงนะคะทุกคน ที่เขาเอายอดไปใส่กับ แกงหมูชะมวง ใส่แกงส้มปลาอย่างนี้ได้ค่ะ เพราะว่ารสชาติจะเปรี้ยวๆ มังคุดมังคุด ทุกคนเห็นผ้าแดงไหมคะ ผ้าแดงนั้นเป็นผ้ายันนะ ผ้ายันกันลม มีทุกสวนค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนนะคะ จะพามาชมบรรยากาศในสวนเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตลูกทุเรียนและลูกเงาะบ่อยๆ เรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้นะคะ วิถีเด็กบ้านสวนขอลาเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปกลับบ้านกัน